สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะว่าดวงชะตาวันเกิดของแต่ละวันในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ ปัญหาเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะ แต่ก็สามารถที่แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนเรื่องการเงินการเงินไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าใดนักนะ ก็ให้วางแผนการเงินให้ดีๆนะ ความรักเป็นความรักที่ดีค่ะเดือนนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี การงานการงานมีเรื่องให้วิตกกังวล แต่ก็แก้ปัญหาได้นะ การเงินก็วางแผนดีๆ ความรักดีๆ และก็สุขภาพก็ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการงานของคนวันจันทร์ในเดือนนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าใดนักนะคะ มีปัญหาเข้ามาอยู่เนืองๆนะคะ ก็แต่ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ การเงินการเงินระวังถูกโกงนะคะ ระวังสูญเสียทรัพย์นะคะ ในเดือนนี้ ความรักก็เป็นความรักที่หวาดระแวงนะคะ ก็ให้มีสตินะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังการเดินทางนะคะ อ่า การงาน การงานถือว่ามีเรื่องให้วิตกกังวล การเงินก็ระวังสูญเสียทรัพย์ ความรักก็เป็นความรักที่หวาดระแวง ส่วนเรื่องการเดินทางสุขภาพก็ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เกรงว่าจะมีอุบัติเหตุนะคะ วันจันทร์ในเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระวังตัวอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็เป็นการทำนายคร่าวๆเท่านั้นนะคะ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงานของคนวันอังคารในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ได้รับการอ่าได้รับได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ การเงินการเงินก็อยู่ถือว่าอยู่ในสภาพคล่องเลยแหละนะคะ อ่ามีคนให้การช่วยเหลือ support เป็นอย่างดีเลยนะคะ ความรักความรักก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าใดนักนะคะ อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยของคนในของตัวท่านเองแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ การงานดี การเงินดี ความรัก ระวังมือที่สามนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็การเจ็บป่วยของตัวของท่านเองนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคาร ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีเลย ส่วนเรื่องการเงินการเงินถือว่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะ ก็ถือว่าสภาพคล่องในการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ส่วนเรื่องความรักความรักระวังถูกหักหลังนะคะ ก็มือที่สาม อาจจะเข้ามาแล้วก็ได้นะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การงานดี การเงินดี ความรัก อาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ ระวังมือที่สามนะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ของคู่ของท่านนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธ ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงาน การทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะระอุมากๆนะคะ พอๆกับ อากาศเลยนะคะ ก็คือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในที่ทำงานมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็มีแต่ความวิตกกังวล ค่อนข้างที่จะฝืดนะ เดือนนี้สภาพคล่องในการใช้เงินนี้ อืม ฝืดเคืองมากเลยนะ ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นความรักดีๆอยู่นะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การทำงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ทำให้การทำงานไม่มีความสุข ส่วนเรื่องการเงินก็ค่อนข้างที่จะฝืดหน่อยนะคะ ความรักก็ดีก็ดี ส่วนสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงาน การทำงานมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ไม่มีความ อ่า คือไม่มีความ อ่า สบายใจเลยในที่ทำงานนะคะ มีแต่เรื่องทุกข์ร้อนใจ ทำให้ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลย ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีคนให้การช่วยเหลือ แล้วก็ มีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องโชคลาภนะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนนี้นะ ความรักความรักดีๆค่ะ เป็นความรักที่ดี ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ แต่ว่าการทำงานจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ ยังให้มีสติในที่ทำงานนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ส่วนการเงินความรักและสุขภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำงานการทำงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะ การเงินการเงินก็สภาพคล่องดีมากๆนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักที่ดีๆนะคะ แต่เรื่องสุขภาพคุณระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุให้มากๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนให้มีสตินะคะ การงานดีการเงินดีความรักดีๆ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ทำนายครบไปทั้ง เจ็ด วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ